Hello everyone สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้บทเรียนของนักเรียนก็จะเป็นเรื่องคำศัพท์ในหน้า 6 เป็นเรื่องราวของคำศัพท์ในหน้า 6 เกี่ยวกับรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะคำแรกนะคะ Watch TV Go out Borrow Use Have Close. Can I watch TV? No, I am sorry. Can I have an apple? Sure, here you are. อีกครั้งนะคะ Watch TV Go out Borrow Use Have Close. Can I watch TV? No, I am sorry. Can I have an apple? คือเชื่อมนะคะตัวนี้เชื่อม แต่ถ้านักเรียนไม่อ่านเชื่อมก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าอ่านเชื่อมก็คือ Can I have an apple? ถ้าไม่เชื่อม Can I have an apple? Sure, here you are. ทีนี้เรามาดูคำแปลนะคะ คุณครูเคลียร์พื้นที่นิดนึงคำแปลของเรานะคะ Watch TV ดูทีวี Go out ออกไปข้างนอก Borrow ยืม Use ใช้ Have มี กิน ได้ ขอ และอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ Close ปิด Can I watch TV? ฉันดูทีวีได้ไหม No, I am sorry. ไม่ ผมเสียใจด้วย Can I have an apple? ฉันขอแอปเปิลได้ไหม Sure, here you are. ได้แน่นอน นี่ไงของคุณ นักเรียนก็ไปทดลองฝึกย้ำๆซ้ำๆดูนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเกิดความชำนาญสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ See you next time.